ฉันเกิดบนเกาะอยู่ตัวคนเดียวไม่เห็นปลายทางสายน้ำก็เชี่ยว และอีกหนึ่งสิ่งหากจะจบเพลงนี้คือหาเพชรนั้นให้เจอ แล้วเมื่ออาทิตย์เลือนลางเมื่อ monster เกิดฉันต้องอยู่ห่างงั้นฉันคงต้องสร้างเรือเพื่อหาทางหนีที่ดี ซากเรือพังที่ฉันเห็นนั้น แต่ข้างในกล่องน่าสนใจจัง เพราะ map ที่อยู่ในมือของฉันจะพาไปพบขุมทรัพย์ที่ดี แล้วเมื่ออาทิตย์เลือนลางเมื่อ monster เกิดฉันต้องอยู่ห่างซอมบี้บอกว่าชวนกลัวถ้าฉันตีมันคงตาย เมื่อเดินทางมาตามจุดที่ mark ฉันใช้จอบขุดจนฉันเจอมัน และของในกล่องมีแต่ขุมทรัพย์พวกเรานี่มันโคตรเก่ง แล้วเมื่ออาทิตย์เลือนลางไม่ต้องกังวลว่าฉันจะตายและท้ายที่สุดคลิปสิ้นสุดขอให้พวกคุณ enjoy